นะครับ จะพามาดู <coughs> ความเสียหาย ไม่ใช่ที่ความโมเมนต์ความหายหรอก คือ อ่า คือว่า เนาะ ถั่วกำลังแทงยอดจะขึ้นตะข่ายแล้วนะครับผม ฝนตกมานะครับ พายุเข้าประมาณ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เนาะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้าครับผม เพราะว่าถั่วมันล้มหมดนะครับ พายุมาเนาะ เนี่ยครับผม สภาพของถั่ว เนี่ยครับ โชคดีนะครับที่เราขึ้นร่องไว้แล้วก็ อีกอย่างถึงถั่วต้นถั่ว มันล้มระเนระนาดนะครับ ถึงต้นถั่วมันล้มระเนระนาดแต่ว่ามันก็ อ่า แต่ว่ามันก็บ่ตายเนาะ อืม แค่เราล้ม แค่ต้นมันล้ม ลงซื้อโน้มลงซื้อนะครับ แต่มันกำลังจะแทงยอดขึ้นตะข่าย เนี่ยแทงยอดขึ้นตะข่าย แต่ว่ามัน อ่า แต่ว่ามันบ่ อ่าทันขึ้นดีนะครับนะพายุมานะครับผมนะ เนี่ยตอนนี้กำลังตกนะครับผมดู โอ้โห นี่ครับ กำลังตกเลย วันนี้มาไลฟ์สดให้ดูนะครับเนี่ย อ่า สภาพที่ทัวร์เราตั้งแต่เรา ทำการ กางตะข่ายนะครับ ที่บริอัปโหลดให้ดูเนาะกางตะข่ายอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นะ กางตะข่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผมแต่ อ่าบ้านได้ใส่ปุ๋ยแรกครับผมนะพายุมาก่อน ทำให้ลมระเลนัดนะครับ ถ้าขึ้นตัวเป็นตัวไปอย่างนี้นะครับผมถ้าตกติดต่อกันมาสามสี่มือก็คง อ่าบนนี้ใบจะออกเรื่องอ่าตามใบต้นใต้ต้นนะครับ นะ นี่นะครับตอนนี้ก็ตกอยู่เลยครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะพบกับ อ๊อบ channel อีกตามเคย นะครับวันนี้มาไลฟ์สดนะครับ นะพายุเข้าครับพ่อแม่พี่น้องพายุเข้า อ่าปัญหา คือ ต้นถั่ว ทุกอ่าลมพัดจนล้มหมดนะครับบ่ทันได้เอ่อแทงยอดขึ้นคางตะข่ายนะครับคันถ้าแทงยอดขึ้นคางตะข่ายแล้วมันก็คงบ่ล้มละเลนะครับนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับผมนะมันก็บ่ถึงกับเสียหายเกิดว่า อ่าถึงแบบตายนะครับแต่ว่าเราจะยากตรงที่เราจะเอา ยอดขึ้นคางตะข่ายนะครับ นะ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ดินฟ้าอากาศนะครับผมนะ <coughs> ฝนกำลังตกนะครับโอ้โห นะครับ เดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้าดีกว่า นะ ผักที่ปลูกไว้ก็ อ่า อันอย่างกระสร้างนะครับที่มันได้รับ อ่าแค่คิดว่าฝนตกมาแล้วมันจะชื้นมันจะบานมันจะ อ่านั่นดีมันก็แต่ถ้าตกนานๆเข้ามันก็ นั่นนะครับผม อันนี้ก็ คุณแม่ก็อ่าตัดแต่ง นะ บวบเหลี่ยมนะครับผมนะกำลัง อืมเหมือนกับทัวร์เลยครับบาใบ ใบออกเยอะแต่มากบ่ค่อยออกนะครับผมก็เลยตัดให้แสงแดดมันส่องเนาะ อ่า นะครับวันนี้ก็ เมาน้อยนะครับผม <coughs> ฝนตก ฝนลินนะครับตกปล่อยๆ <coughs> วันนี้อัพโหลดไลฟ์สด นะมา เป็นอาทิตย์แล้วครับเพราะว่ายุ่งยุ่งกับการ อ่าปลูกถั่วกลางตะไคร่คนเดียวนะครับทำคนเดียวแล้วก็ อีกอย่างก็ อ่าขายไอศครีมนะครับในช่วงหน้าฝนนี่ก็ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะครับผมคันถ้าเข้าพรรษาก็งานก็เริ่มเงียบนะครับผมนะ อ่างานก็เริ่มเงียบ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ไลฟ์สดนะครับคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ นะครับ ขอนั่งกัน อ่าสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับนะได้ให้ดูเบื้องหน้าแล้วก็ อ่าดูสภาพต้นถั่ว ล้มละเลระนาดเบิดนะครับผมนะ ล้มละเลระนาดเบิด เนี่ยนะครับ แต่มันก็บ่ถึงกับตายครับผมนะหุ่ม ถั่วต้นถั่วกำลังสิขึ้นค้างตะไคร่นะครับนะบ้านได้ จังหวัดได้ อ่า พายุเข้าแดนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับผม นี่ครับ เป็นช่วงเดือนที่จะเข้าพรรษาแล้วเนาะ อ่าเข้าพรรษางานค่ายทีมผมก็ ไม่ค่อยมีงานละนะก็ได้ลงทัวร์มีเวลาให้ทัวร์เต็มที่ละนะครับผมกะว่าจะใส่ปุ๋ยแหลกนะครับผม นะกะว่าจะใส่ปุ๋ยแหลก ด้านฝนตก นะครับอ่าบางคนอาจจะถามว่าไปยังโบ อ่าไปยังบ่ใส่ปุ๋ยไปเลยนะครับความฝนตกนะครับผม อ่ามันบ่แม่นอย่างนั้นนะครับผมมันตกมาแบบโอ้จน กลาง ตกกลางคืนจนอ่าจนเช้านะครับผม นะแล้วก็เช้า แล้วก็ตกอีกครึ่งมื้อนะครับแล้วก็หยุดแล้วก็ตกใหม่นะครับนี่คือพายุเข้านะครับดูฟ้า ดูท้องฟ้าซะก่อนนะครับ เนี่ย อืม ในพื้นที่เนี่ย ผมทำคนเดียวเนาะมันก็เลยหญ้าขึ้นนะ ต้นหญ้าต้นใบไม้ขึ้นเนาะตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะปลูกอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นสองนะก็คง ต้องใช้เวลาอีกนานนะครับเพราะเพราะผมทำคนเดียวเนาะ นะทำงานหลายอย่าง ทำคนเดียว <coughs> อ่ะเดี๋ยวกลับกองกันนะครับผมนะ อ่ะขอบคุณนะครับผมนะทุกคนก็อาจรอดูอ่าผลงานของที่ผมปลูกถั่วไว้นะครับนะอาจจะรอดูแต่ อ่าผมกะบ่ค่อยได้อัปโหลดวิดีโอเนาะ ก็เลยมาไลฟ์สดให้ดูเลยนะครับตอนนี้เลยใครเข้ามาดูก็ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ อ่าคือว่า บ้านผู้ใดตกฝนพายุเข้าได้นะครับช่วงเดือนนี้ครับผมนะ ตอนนี้สามมื้อแล้วสามมื้อแล้วที่ตกปล่อยๆ ตกบ่แรงครับผม ตกปล่อยๆแต่ว่ามันบ่หยุดสักที นะครับจนต้นถั่วผม อ่ามันอิ่มน้ำเกินไป เนาะพอดีมันกำลังจะแทงยอดขึ้นคางตะข่ายและเมื่อแทงยอดขึ้นคางตะข่ายผมก็ทำการใส่ปุ๋ยเนาะพอดีบังเอิญพายุมานะครับผมมันพันในเกาะค้างตะไคร้ล้มละเลระนาดหมดเลยครับผมนะ ล้มละเลระนาดหมด ธรรมดาเนาะปลูกถั่วหน้าฝน นะครับถั่วก็ราคาดีนะครับช่วงนี้นะ นะครับผมนะ อ่าถั่วราคาดี ก็คอยดูติดตามไปนะครับผมว่าผมอี อ่า จะใส่ปุ๋ยอย่างนะครับขั้นแรกกันเนาะจะใส่ปุ๋ยอย่าง <coughs> ผมเดี๋ยวผมจะมา อ่าไลฟ์สดหรืออัพโหลดวิดีโอให้ดูอีกทีนึงนะครับผมว่าปุ๋ยแรกผมจะใส่สูตรอย่างก่อนอ่าใส่ปุ๋ยซองผมจะใส่สูตรอย่างก่อนนะครับแต่ละคนนี้มันบ่คือกันนะครับผมนะการใส่ปุ๋ยเนาะ แล้วแต่ใครมักยี่ห้ออย่างตัวยี่ห้ออย่างเนาะ อ่า นะครับ ตอนนี้กำลังปล่อยๆมาแล้วครับผมนะปล่อยๆมาแล้ว อ่ะให้ดู เนี่ยครับผม พื้นที่จังกว้างจังขว้างนะครับผมก็ทำได้ปลูกแค่ได้ประมาณสามป้องเท่านั้นนะครับผม ทำคนเดียวนะครับมาให้ท่านแม่ได้ยุ่งยาก บ่มีคนซอยแล้วก็อีกอย่างขายไอศครีมไปหอม นะทำไปด้วยนะครับกระจิกกระจก อ่า เนี่ยครับผม <coughs> เข้าสู่แชทอย่าลืมรักษาความ อ่าสวัสดีนะครับแอมอ่าพี่น้องสปปลาวนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะสวัสดีนะครับผม อ่า สวัสดีนะครับผมนะพี่น้องสปปลาวนะครับผมที่เป็น เอฟ ซี ผม ขอบคุณนะครับผมนะ อ่ะ ทางคุณเขาปลูกถั่วกันบ่ครับผม นะ ปลูก ราคาก็คงอาจจะ แต่ละพื้นที่อาจจะต่างกันเนาะ อืม แต่แถวบ้านผมก็ ขึ้นราคา อ่า ถุงห้าโลก็หลักร้อยแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ อ่า ปกติ คือว่าเป็นเหตุผลที่ผมตรงมาปลูกอีกเทียหนึ่งคือว่า ช่วง อ่า ที่ยังบ่เข้าหน้าฝนดีนะครับผม คือ ราคาถุงละสี่ร้อยกว่าบาท ผมบ่เคยเห็นจักเทียนะครับผม ถุงละสี่ร้อยอ่ะ ถั่วห้าโลอ่ะ อ่า ถุงหนึ่งห้าโลนะครับ ใส่เป็นถุง ถุงละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ คิดเบิ่งสิบถุงก็สี่พันกว่าแล้ว นะ โอ้โห ผมก็เลย ต้องทำการได้ซื้อไม้นะครับ นะ ไม้ก็คงต้องสร้างเข้ามาอีกนะครับผม เดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้า <coughs> ไม้ที่สร้างมาก็ เนี่ยครับ เหลือแค่เนี้ยหมดแล้วนะครับผม นะก็คงได้สั่งไม้นะครับผม <coughs> นะ โอ้โห ดูบรรยากาศนะครับ นะ บรรยากาศ ฝนตกมาอย่างนี้นะครับ มันสามารถ เอ่อ มันเร่งวัชพืชนะครับ หญ้า นะ ต่างๆที่ผมไถ ไถแล้วก็ขึ้นร่องไว้นะครับเนี่ย ที่ตรงเนี้ยว่าจะไป อ่า จะปลูกทำเป็นยกซ่องนะครับ เป็นรุ่นซ่องของทัวนะครับ นะ ก็บ่หันได้ทำนะครับผมบ่หันได้ทำอะไรเลยนะครับผม นะทำรุ่นแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเจอฝน อ่า หนักเลยนะครับผม ขยับตัวยากเลย สวัสดี ทุกทุกคนนะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้าอีก ต้นมะเขือกระแตง ออกมากออกหน่วยให้กิน นี่ก็ เริ่มแล้วครับผม นะ ใบมันดกไปก็บ่ดีนะครับผม ผมว่าใบมันดกไปบ่ดี มันบ่ค่อยอยากจะเป็น อ่า เป็นหน่วยเป็นลูกให้เรากินเนาะ โอเคครับผมนะ วันนี้ก็มาไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผมนะ เดี๋ยวค่อยพบค่อยพอกันใหม่นะครับ ว่าให้มาดูไลฟ์ทั้งๆที่ไลฟ์สดมานี่ให้ให้ดูก่อนนะครับว่า เอออ่ามันไปถึงได้แล้วนะครับ การปลูกถั่วไปถึงได้แล้วนะ อ่าเดี๋ยวอีอัพเดี๋ยวอีไลฟ์สดมาเนาะเพราะว่า บ่ค่อยได้อัพโหลดเป็นคลิปมาไลฟ์สดนะครับ ง่ายกว่านะครับผมนะ ให้ดูแบบสดๆเลยอย่างต่อเนื่องนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ในคลิปหรือไลฟ์สดของผมนะครับผม นะเดี๋ยวผมขอตัวไป อ่ะทำงานบ้านก่อนนะครับ นานๆเจอกันทีครับผมบ๊ายบายครับผม